บนโซเชียลแชร์ 7 วิธีขับรถลุยน้ำท่วม เช่น ห้ามสตาร์ทเครื่องเมื่อเครื่องดับ ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ เราไปคาดเข็มขัดข้อมูลส่องหาความจริงเรื่องยานยนต์ กับคุณสุทธิมนัส ชินอัครพงศ์ในชัวร์ก่อนแชร์ Motor Check
ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทตรวจสอบกับนักทดสอบและผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยียานยนต์คำแนะนำเรื่อง7วิธีขับรถลุยน้ำท่วมที่เขาแชร์กันนี้ จริงไหมครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีครับ มีหลายข้อที่ควรปฏิบัติแล้วบางครั้งเราอาจจะลืมไปด้วย
เขาบอกว่าน้ำไม่ควรสูงเกิน 30 เซนติเมตรหรือไม่ควรเกินครึ่งของล้อ
ข้อนี้จริงครับ เหตุผลเพราะว่าเราเวลาจะลุยน้ำเนี่ยตัวรถยนต์เนี่ยถูกออกแบบมาให้สามารถลุยน้ำได้พอสมควรครับ หลาย ๆ ประเทศ เวลาถ้าน้ำสูงเกินระดับอย่างที่บอกเนี่ยประมาณ 30-40 เซนหรือสังเกตจากขอบฟุตบาทข้างถนนก็ได้นะครับ หรือกึ่งกลางดุมล้อของเรา ตัวยางไม่ว่าเราจะขอบล้อเท่าไหร่ก็แล้ว แต่ถ้าน้ำขึ้นมาถึงตรงตำแหน่งกึ่งกลางดุมล้อที่เราไขน็อตล้อรอบๆเขาเนี่ยนะครับแสดงว่าน้ำเริ่มสูงเกินความสามารถในการวิ่งลุยของรถเราแล้ว เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราสังเกตดูอยู่ที่รูปแบบรุ่นประเภทของตัวรถของเรา 30-40 เซนถ้าเราเคยเห็นว่าถนนเส้นนี้มีฟุตบาทอยู่ ถ้าเราไม่เห็นละ เราควรหลีกเลี่ยงแล้วครับ แล้วก็ไม่ควรเข้าไปครับ
เขาบอกว่าควรลดความเร็วและใช้เกียร์ต่ำส่วนรถเกียร์ธรรมดาไม่ควรเปลี่ยนเกียร์ระหว่างลุยน้ำ
ข้อนี้ก็จริงอีกเหมือนกันครับ เวลาเราลุยน้ำนะครับ เราใช้เกียร์ต่ำแสดงว่าตัวรอบเครื่องเนี่ยก็จะสูงขึ้น เวลาเครื่องยนต์มีรอบสูงขึ้นเนี่ยเขาเคลื่อนที่เยอะๆ ไอเสียที่ออกมาจากตัวเครื่องเนี่ยจะออกมาเยอะมากขึ้น ไอเสียจะมีแรงดัน แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือพอเราอยู่ในเกียร์ต่ำแสดงว่าเราใช้ความเร็วสูงไม่ได้ เพราะฉะนั้นเป็นการแนะนำที่ดีครับ พอเราใช้ตำแหน่งเกียร์ต่ำเราจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไม่สูงมาก แล้วก็มีแรงดันไอเสียเพื่อที่จะผลักดันน้ำที่มีโอกาสตัวน้ำเนี่ยจะย้อนเข้ามาในท่อไอเสีย เข้าไปท่วมอยู่ในตัวชุดหม้อพัก ตัวเครื่องยนต์จะดับได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาไม่สามารถระบายไอเสียออกไปได้ เพราะฉะนั้นการใช้เกียร์ต่ำความเร็วต่ำแล้วก็เร่งเครื่องสม่ำเสมอทำให้มีแรงดันไอเสียออกมาอย่างต่อเนื่อง จะทำให้คุณสามารถผ่านตัวเส้นทางที่มีน้ำท่วมขังนั้นไปได้ครับ โดยเฉพาะข้อที่ไม่ควรเปลี่ยนเกียร์ในขณะลุยน้ำสำหรับเกียร์ธรรมดา นั่นก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ในเกียร์ธรรมดา สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ถ้าเรากดคันเร่งอยู่ เราต้องยกเท้าจากคันเร่งครับ แล้วก็ไปกดชุดแป้นคลัตช์ลงไป แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งเกียร์ ในช่วงจังหวะที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยแรงดันไอเสียจะลดลง ถ้าน้ำท่วมสูงเกินตำแหน่งของตัวชุดท่อไอเสียปลายที่เราพ่นน้ำพ่นไอเสียออกไปเนี่ยน้ำก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับเข้ามา ถ้าน้ำย้อนกลับเข้ามาในจังหวะนั้นได้ แสดงว่าเขามีโอกาสจะไปทำให้การระบายไอเสียของตัวเครื่องยนต์เนี่ยลดลง ถ้าคุณเปลี่ยนเกียร์ในขณะที่วิ่งลุยน้ำสูงๆอยู่นี่แสดงว่าอยากจะไปเร็วขึ้น ก็จะอันตรายต่อระบบอื่นๆของตัวรถอันตรายต่อตัวน้ำที่อาจจะเข้ามาภายในตัวห้องเครื่องยนต์ได้ด้วยครับ
เขาบอกว่าควรปิดแอร์และแง้มกระจกเพื่อป้องกันพัดลมตีน้ำในห้องเครื่อง
จริงอีกเหมือนกันครับถ้าเราสังเกตตัวรถของเราเนี่ยข้อนี้เป็นคำแนะนำที่ดีมากเพราะว่าในรถที่ขับเคลื่อนล้อหลังที่เครื่องยนต์วางตรงๆจะเห็นว่ามีพัดลมใหญ่ๆอยู่หลังหม้อน้ำนะครับอันนั้นเนี่ยแรงดันน้ำก็จะมาผ่านมากระทบแล้วก็อาจจะตีทำให้ตัวใบเนี่ยเสียหายหรือใบแตกแล้วก็ไปทำให้หม้อน้ำเสียหายได้ในรถขับเคลื่อนล้อหน้ารวมถึงตัวรถถึงแม้ว่าจะขับเคลื่อนล้อหลังในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีพัดลมอีกชุดหนึ่งไปแปะอยู่ทางด้านหน้าเลยหลังกระจังคืออยู่ด้านหน้าแผงแอร์เจ้าพัดลมตัวนี้เนี่ยเวลาถ้าเกิดเราเปิดแอร์พัดลมเขาจะทำงานเพื่อที่จะระบายความร้อนแผงแอร์ครับเวลาถูกน้ำตีเข้ามาเราจะเห็นว่าใบพัดลมเนี่ยเป็นพลาสติก แล้วก็มีการให้ตัวได้ระยะที่ติดประกอบอยู่จะห่างจากแผงไม่เยอะมากนะ ถ้าเราวิ่งเคลื่อนที่เนี่ยน้ำไปตีแล้วก็ดันให้เจ้าใบเนี่ยมีโอกาสผิดรูปหรือว่าเอียงเฉียงไปเข้าสู่แผงแอร์ก็จะทำให้เสียหายเจ้าน้ำชุดนั้นพัดลมเนี่ยยังตีตัวน้ำนะครับแล้วก็ทำให้เหวี่ยงกระจายไปทั่วแล้วก็มีโอกาสขึ้นไปถึงในตำแหน่งที่ตัวชุดช่องดูดอากาศสำหรับกรองอากาศเนี่ยเพื่อดูดอากาศเข้าตัวรถกลายเป็นดูดน้ำเข้าตัวรถด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราประเมินสถานการณ์วิ่งลุยน้ำอาจจะเจอน้ำสูงถึงระดับกระจังหน้ารถปิดแล้วก็แง้มกระจกอันนี้เป็นคำแนะนำที่ดีครับ
เขาบอกว่าควรเว้นระยะห่างจากรถคันด้านหน้ามากกว่าปกติ เพราะอาจจะเบรกไม่อยู่
โอ้ข้อนี้จริงและก็ดีมากอยู่เหมือนกันเหตุผลเพราะว่าเรา คุ้นเคยกับระยะเบรกประจำของตัวเราบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเผลอ เคลื่อนที่ไปใกล้คันหน้ามากเกินไปเวลาที่เราแช่ในน้ำเลยเนี่ยระยะเบรกเราเพิ่มขึ้นครับ เบรกคืออุปกรณ์หนึ่งที่เป็นเหมือนกับ ผ้าเบรกส่วนผสมของโลหะมาจับกับตัวจานดิสเบรกเขาจะต้องการอุณหภูมิระดับหนึ่งเพื่อให้ความร้อนนั้นทำให้วัสดุสองส่วนเนี่ยสร้างความฝืดได้เวลาอยู่ในน้ำความฝืดก็จะลดลงระยะเบรกจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคุณต้องเผื่อระยะวิธีการเผื่อเนี่ยเผื่อ 1.5 เท่าได้เลยครับเคยแตะเบรกตอนที่เห็นว่าห่างจากคันหน้าสัก2ช่วงคันรถเพิ่มไปอีก1คัน หรือดีที่สุดโอ้ถ้าเท่าตัวได้นี่ยิ่งดีเลยครับ
เขาบอกว่าหลังจากลุยน้ำให้ไล่น้ำออกจากเบรกก่อน
ข้อนี้จริงครับ
เขาบอกว่าหลังจากลุยน้ำแล้วไม่ควรดับเครื่องให้ไล่ความชื้นออกจากเครื่องยนต์ก่อน
ข้อนี้จริงครับการติดเครื่องไว้เราจะสังเกตว่ารถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเวลาที่ติดเครื่องเนี่ยจะมีความร้อนอยู่พัดลมหน้าเครื่องจะเป่าไอความร้อนทั้งหมดเนี่ยผ่านเครื่องแล้วก็ลงใต้ท้องรถเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลุยแล้วจอดทันที จริงๆแล้วถ้าเราติดเครื่องไว้อีกสัก10นาทีนะครับ10นาทีนี้จะช่วยไล่ความชื้นออกหมดเลยครับดีครับ
เขาบอกว่าหากเครื่องยนต์ดับขณะลุยน้ำไม่ควรสตาร์ทเครื่อง
ข้อนี้จริงเหมือนกันครับเครื่องยนต์เวลาที่เราขับรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปแล้วลุยน้ำเนี่ยเวลาที่ดับเนี่ยมันจะมีอยู่2อย่างเท่านั้นเองครับ1คือความชื้นไปทำให้เจ้าระบบไฟฟ้าที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ที่เป็นระบบไฟทำให้เครื่องยนต์ทำงานมันเกิดความชื้นช็อตลงกราวทำให้ฟิวส์ขาดตัดระบบเครื่องยนต์ดับอันนี้ถือว่าโชคดีมากครับที่เป็นที่ระบบไฟฟ้าเราแก้ไขได้ง่ายอีกส่วนหนึ่งคือระบบที่จะทำให้เกิดความเสียหายมากนั่นก็คือการที่น้ำสามารถเข้าไปในเครื่องยนต์ได้ครับน้ำเข้าไปในช่องทางไหนก็คือทางที่กรองอากาศ ดูดอากาศเข้าไปปกติแล้วเวลาเครื่องยนต์สันดาปทำงานเนี่ยเขาต้องดูดอากาศเข้ามาปุ๊บแล้วเขาก็ต้องเคลื่อนที่ขึ้นเพื่ออัดอากาศให้เหลือเนื้อที่เล็กๆแล้วมีการจุดระเบิดเชื้อเพลิงดันหัวลูกสูบลงมาการหมุนและก็การจุดระเบิดนี้จะทำให้เครื่องยนต์หมุนแล้วก็ไปหมุนล้อของเรา แต่ว่าเวลาที่น้ำเข้าไปเนี่ยครับน้ำจะสังเกตว่า ลูกสูบไม่สามารถอัดให้น้ำยุบตัวเหมือนอากาศได้ ยุบตัวเยอะขนาดไหนในเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย จาก1ส่วนเนี่ย ยุบหายไป10กว่าส่วนเลยนะครับ ยุบหายไป12ส่วน13ส่วนนะครับซึ่ง มันไม่สามารถยุบได้ขณะที่เขายุบไม่ได้แรงจุดระเบิดจากลูกสูบข้างๆก็ไปดันลูกสูบนั้นบอกว่ายุบสิฉันถูกแรงดันดันมาแล้วเพราะนั้นถ้าน้ำเข้าไปแล้วเราบิดสตาร์ทเนี่ย เราจะเห็นว่าอาการที่เกิดขึ้นก็คือก้านสูบคดเสื้อสูบสลักลูกสูบมีปัญหานะครับกระทบไปถึงชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์เยอะมากถ้าเครื่องยนต์ดับ ในขณะที่เราลุยน้ำ ในสถานการณ์นั้นเราคงประเมินได้ยากครับว่าเกิดจากความชื้นของระบบกระแสไฟหรือว่าเกิดจากน้ำเข้าไปในตัวเครื่องยนต์เพราะนั้นเนี่ยทางหลีกเลี่ยงที่ดีที่สุดคืออย่าเพิ่งสตาร์ท
แล้วสรุปว่า 7 วิธีขับรถลุยน้ำท่วมที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
เพราะฉะนั้นโดยสรุปถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีครับมีหลายข้อที่ควรปฏิบัติแล้วบางครั้งเราอาจจะลืมไปด้วยนะครับก็สามารถแชร์ต่อได้โดยเฉพาะในสถานการณ์ช่วงฤดูกาลแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code นี้เพื่อติดตามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับยานยนต์หลายร้อยตอนได้จาก playlist รวมเรื่องยานยนต์ใน YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์